อากาศดีไปไหนนะพญาวังเหรอ ไปมั่วโอเควันนี้ไปมั่วขับรถเล่น
But to mature and grow up, we have to talk about crucifixion. We have to talk about sharing his crucifixion, not just sharing his blessings. And we want to look at a couple of instances in the Bible where people were really, really, really
สองชั่วโมงกว่าๆใกล้มืด ไม่รู้ว่าไอ้ GoPro Fusion เนี่ย นี้ จะใช้ได้หรือเปล่านะ ภาพเพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดู โอเค กีรู้แล้วตอนหน้าบ้านบอกว่าจะขี่ไปเรื่อยๆใช่ปะไม่เรื่อยแล้วเรามาดูนี้ดีกว่า GoPro Fusion สายมัดเนี่ยมันจะร่วงก็ลองดูอยากรู้เหมือนกันว่าภาพมันจะสั่นหรือเปล่าเพราะว่า เอส อาร์ แม่งโคตรสั่นอ่ะ เออ <laughs> แม่งหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเฟรมภาพมันจะเป็นไงแต่มันสามร้อยหกสิบองศาอยู่ เดี๋ยวมาลองดู เอาลองกดรถนะนี่ครับภาสกร
อยาก
พามาเชือด
อยากโดนน้ำฝน
เออวันนี้พายุเข้าอีกนี่ว่าจะกลับทันหรือเปล่าเนี่ยมืดตึ๊บเลย ตอนนี้ออกมาสี่โมง
ไป
ไป
ร้านค้า
พญาเสือโคร่งอะไรเงี้ย
ใกล้ๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับผม
หน้าหนาว
หน้าหนาว
นั่น
หน้าแล้งกันแหละ
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละใกล้ๆอ่ะโหคนเยอะ
พี่ขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เหรอครับหรือว่าไกล
นี่ไงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อ
เออเดี๋ยววันหลังแวะมา
เดี๋ยววันหลังแวะมากิน
ครับครับผมเดี๋ยวนี้มันเส้นทางนี้มันผ่านนครสวรรค์ซะแล้ว
ใช่
มันเป็น
ผมไปพิจิตรผมออกเส้นนี้เลย
นั่นน่ะ พิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์มันเป็น
อ๋อเส้นนี้เหรอครับ
ครับเป็นทางลัดเขาแล้วมันบอกใกล้มากที่สุด
ใกล้ ใกล้ เฮ้ย ร้อยทีทีวีเพื่อคุณครับ เอาครับเอา
อยากโดนฝนเท เรียบร้อยครับ แฉะเปียกแต่โคตรดี ถือว่าซ้อมก่อนไปแม่ฮ่องสอนนะ เผลอแบบถ้ามีงานสิ้นปีอะไรเงี้ยผมไม่ไปเลย <laughs> ก็พอได้อยู่นะ ดี ไอ วาย เนี่ยติด GoPro Fusion ไว้ตรงเนี้ยเพราะปกติขี่แล้วถือถ่ายแล้วมันขี่ เอส อาร์ แล้วมันโอ้หน่วง ปิดเลยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
สีมงคล
สีมงคล นกกาบอยบิน ไปบ๊ายบายเจอกันใหม่เปียกปอน อ่าพอได้ขี่ โอ้ยไฟไม่ติดอีก เป็นไงบ้าง
ยอด มากับฝน
มากับฝนจริงๆครับอยากเจอฝนก็เรียบร้อย
ดึกดื่นค่ำคืนนี้
ไป
เจอกันคลิปหน้า
<laughs> ว้าว